เดียนสงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ หมายังรักลูก พ่อแม่ที่ไหนก็รักลูกถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่ช่วยค่ะ ให้เขารับโทษตามการกระทำของเขา แม่เป็นคนที่สอนลูก เกรงใจสังคม และรับผิดชอบสังคม
อืม
แต่ในใจ คงนอนร้องไห้จนกระทั่งน้ำตาออกมาเป็นเลือด มีใครบ้างคะอยากคลอดออกมา เสร็จแล้วก็ต้องทำทุกอย่างตามที่ตัวเองจะมีปัญญา สังคมเรียกร้องหรือลูกตัวเองเรียกร้องไม่ขัดขืนแต่ผลสุดท้ายออกมากลายเป็นแม่ที่มีลูกไม่ค่อยงดไม่ค่อยงาม จนกระทั่งแม่ต้องออกมาขอโทษขอโพยกับสังคมเดียนสงสารคนเป็นแม่ค่ะ เดียนได้ยินคนเขาพูดอาจารย์เบียร์เดียนไม่แน่ใจ บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปของลูกเต้า มันต้องผ่านไปมันต้องรับ มีคนบอกว่าลูกทำผิดขนาดไหนเข้าไปอยู่ในคุกแม่ก็ต้องถือข้าวผัดหนึ่งห่อยื่นผ่าน ลูกกรงไปให้ลูกด้วยน้ำตานองหน้าใครจะด่าลูกตัวเองทั้งบ้านทั้งเมืองแต่พ่อกับแม่ก็ด่าลูกไม่ลงแต่กลับมีความรู้สึกว่าตัวเองผิดที่ไม่เลี้ยงลูกให้ดี
อืม
ยังคิดว่าสังคมไทยอ่ะเป็นสังคมที่น่าสมเพชเวทนาที่สุด ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอ่ะมัวแต่จะไปแก้ปัญหาเรื่องราวใหญ่โตทำทุกอย่างดูมันเวอร์ว่าไปหมดแต่เรื่องของใต้หลังคาครัวแต่ละบ้านอ่ะ เดียนไม่อยากจะพูดนะมีกินไม่มีกินเดียนยังไม่อยากพูดถึงประเด็นนั้น แต่พ่อกับแม่ต้องทำมาหากินหาเงินได้ให้ลูกลูกเรียนอยู่มหาลัยต้องไปนอนหอพักเอากูหาเงินไปให้มันบาทสองบาทเหรอคะเดียนว่านี่คือรูปแบบและสังความนิยมทางสังคมเทรนด์มันเป็นแบบนี้มันเลยทำให้เกิดอะไรเกิดความห่างเหินและความใกล้ชิด พ่อแม่ไม่มีโอกาสสอนลูกเดียนจะบอกให้ฟังนะคะเดียนจนอายุยี่สิบสามอ่ะเดียนจะไปเรียนที่มหาลัยอ่ะ เดียนไม่ได้เป็นคนโบราณนะคะเดียนอยู่เปรี้ยวเยี่ยวราดขนาดนี้เดียนไม่มีความว่าเชยในตัวเองเลยเดียนจะออกไปโรงเรียนเดียนจะไปมหาลัยเดียนยังขอสตังค์เลย พ่อให้สตังค์ค่ะ นี่อยู่วันนึงฟังแล้วก็เดินคิดไปตลอดทางขึ้นรถเมล์ไปก็คิดคิดไปตลอด เรียนจบแล้วไม่ให้แล้วนะต้องหางานทำ ป้าแก่แล้ว ฟังเสร็จเกิดความรู้สึกว่ากูเรียนจบมากูไม่มีงานทำไม่ได้แล้วนะเพราะเขาไม่ให้เงินกูแล้วกูจะเอาอะไรกินเราจะหน้าด้านไปขอสตังค์เขาเหรออันนี้คือคำพูดที่พ่อพูดกับเราอย่างเพราะเพราะ เดียนต้องรีบกลับบ้านเพราะเดียนมีความรู้สึกเดียนห่วงที่บ้านบ้านเราค้าขายอยู่ข้างถนนแม่เดียนเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงข้างถนน แม่เดียนจบป สี่ พ่อมาจากเมืองจีนเดียนไม่ใช่ผู้ลากมากดีแต่วันนี้เดียนดูดีได้เพราะการกระทำของตัวเราและมีพ่อมีแม่อบรมสั่งสอนจนเราเข้ามหาวิทยาลัย ฉันอยู่กับพ่ออยู่กับแม่จนจบมหาวิทยาลัยจนทำงานจนมีเหย้ามีเรือนเดียนก็ยังอยู่กับครอบครัวและมีความรู้สึกว่าครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุด ปัจจุบันนะคะต้องมาอยู่กันในเมืองมาทำงานมีลูกบางคนก็เอาลูกไปฝากยายฝากปู่ฝากย่าส่งเงินไปส่งบ้างไม่ส่งบ้างก็ยังไม่อดตายเพราะยังไงปู่ย่าตายายก็ไม่ทิ้งหลาน อีสังคมที่ปากกัดตีนถีบแล้วไม่ไม่พอจะกินน่ะขอโทษนะคะอย่าหวังเลยมันจะเข้าวัดไปสวดมนต์มันไปทำบุญวันพระกินมันยังไม่พอยาไส้เลยมันจะคิดทำบุญกันหรอเดียนว่าไม่มีทางค่ะนี่ค่ะคือสิ่งที่เดียนคิดแล้วพอเวลาไปอยู่หอพักนะคะ อาจารย์เขาจะมาตรวจหอพักเหรอ พ่อกับแม่จะเข้าหอพักได้ไหมก็ใช้ระบบคีย์กงคีย์การ์ดมีไอ้นั่นมีไอ้นี่สแกนโน่งสแกนหน้าพ่อแม่ก็เงื้อเงื้องางามันก็ไม่อยากให้พ่อแม่เชิญเชยชมชมไปเยี่ยมมันที่หอหรอก เรียนมีความรู้สึกเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเขาอยู่รวมตัวกันเวลาเขามีสังคมเขามีอบายก็เข้าไปได้แล้วเขาก็ไม่มีค่ะเกราะกำบังคือพุทธศาสนาเด็กล่ะเรียนไม่เข้าใจค่ะเดี๋ยวนี้มัธยมมันก็ไม่เรียนแล้วนะวิชาพุทธศาสนา ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่สอนกันแล้วนะ พระวิชาพุทธศาสนามันหายไปไหนคะ บางโรงเรียนก็ต้องสอนทุกศาสนานะ
มัน มันเป็นตัวมันเป็นตัวชี้วัดอยู่ในในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมและหน้าที่พลเมืองค่ะในหลักสูตรม สี่ ห้า หกนะคะ
พอไหม
เดี๋ยวเขาจะปรับหลักสูตรใหม่อีกค่ะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวเขาปรับใหม่ค่ะ
อ๋อสายไปไหม
ก็ก็สายมาหลายรอบแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะไม่เป็นไรค่ะเรายังมีความหวังได้มีความรู้สึก <coughs> อยากให้พวกเราช่วยกันคิดว่า มีอะไรบ้างไหมที่จะทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ได้คิดว่าการแสดงความรักพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ ความรักคือการทำงาน ความรักคือความรับผิดชอบหาเงินความรักคือการเอาเงินให้ลูก เงินคือการแทนความรักได้ใช่ไหมคะ เรียนอยากรู้ค่ะ
สำหรับผมได้นะฮะ
เรียนไม่เรียนไม่ชอบจตุรงค์วันนี้เลยอ่ะดูตีรวนมากเลย
สำหรับหนูก็ได้นะคะสำหรับหนูก็ได้นะคะ
ค่ะแพรรี่ว่าไง
สำหรับหนูก็ได้นะคะ
เอ๊ะสองคนที่ดูเหมือนเอามือเกี่ยวกันอยู่นะคะ
มีคำถามถามแพรรี่อย่างหนึ่งค่ะ
อะไรคะ
แล้วเมื่อกี้คุณพูดถึงเรื่องอะไรนะเรื่องเอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นระบบโซตงโซตัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วโรงเรียนบาลีมีไหมคะว่าอุ้ยนี่กูศิษย์แพรรี่ศิษย์ไพวันนะอุ้ยนี่ฉันศิษย์เจ้าคุณศรีนะแล้วก็ยกพวกตีกัน
ค่ะ ไม่ค่อยอ่ะ ส่วนใหญ่อันนึงที่หนูแบบเศร้ามากเลยนะในทางตรงกันข้ามนะอันนี้อันนี้แบบแบบแบบเจอมากับตัวหนูรู้สึกว่าพอ พอพระเณรนะเข้าไปเรียนตอนแรกอะน่ารักมากตอนที่ยังไม่มีปริญญาเลยนะอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงนะ ตอนเป็นพระเณรมาจากบ้านนอกเลยนะพระจากบ้านนอกเณรจากบ้านนอกเลยไม่มีปริญญาเป็นพระนู่นพระนี่เณรนั่นเณรนี่มาเรียนตอนชั้นปริญญาต่ำๆอ่ะอาจาระดีมากเรียบร้อย พูดกับเราพนมมือทุกคำพระอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ พอเริ่มเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไงระดับการเรียนปริญญาน่ะปริญญามันก็ตันแค่เก้าใช่ไหม มันก็จะมีแบบ เวลที่มันเสมอกันได้อะระหว่างนักเรียนกับอาจารย์อะ อะไรเพราะว่ามันตันแค่นี้นี่มันปริญญาเก้ามันไม่ได้เหมือนทางโลกนะทางโลกมันยังมีแบบจบด็อกเตอร์แล้วคุณไปทำอะไรอ่ะทำทำงานวิชาการ อ่าขอผอสอรอสออะไรเนี่ยมันขอได้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าของแบบบาลีอ่ะมันก็ตันแค่ปเก้า โอ้โหพอมันขึ้นแบบปริญญาสูงๆนะแบบอาจารย์เอ้ยมันแบบ มันปีนเกลียวเลย อาจารย์ไม่มี อาจารย์ไม่มีเลย ไม่มีอาจารย์ไม่มี ยิ่งเรียนยิ่งมีทิฏฐิยิ่งมีมานะ มันไม่มีไม่มีอาจารย์เลยกระด้างกระเดือง ไม่รู้มันเรียนเอาอะไรกันนะไม่รู้มันเรียนเอาอะไรกันนะ พอมันแบบเวลมันเท่ากับเรานะมันวัดรอยตีนเราเลยอ่ะมันเหมือนเคยดูไหมนะทรพีทรพาแหละมันเป็นอย่างนั้นเลยมันวัดรอยตีนเลย
เห็นว่าเขา
มันเอารอยตีนมันเอาตีรอยตีนมันมาวัดกับรอยตีนเราเลย
เห็นว่าสังคม ตอนนี้การมองการเรียนรู้ คือระดับที่จะต้องแข่งขันกันก็ไม่ได้มองอะไรเลยว่าจะทำให้ชีวิตและจิตใจเขาเจริญและสมบูรณ์ขึ้นการศึกษาไม่ได้ทำให้จิตใจของคนสูงส่งขึ้นจริงไหมคะ
ส่วนหนึ่งเป็นเป็นความจริงอาจารย์แต่มันก็แล้วแต่บุคคลด้วยนะ มันหนูไม่รู้นะสำหรับหนูที่หนูมองแบบแต่ยิ่งถ้าเป็นการศึกษาในทางพระหนูรู้สึกว่ามันเป็นการไต่เต้าเอาฐานะทางสังคม
อืม
เสียมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการศึกษาเพื่อไปต่อยอดแล้วก็หาความรู้แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการปฏิบัติแต่ถามว่าที่ที่ท่านเรียนเอาความรู้และท่านแล้วท่านไปปฏิบัติหรือท่านไปต่อยอดมีไหมมันก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มีเดี๋ยวจะเป็นการไปใส่ร้ายท่านแต่ว่าโดยส่วนใหญ่หนูรู้สึกว่าการศึกษามันเป็นการไต่เต้าเพื่อเพื่อเอาฐานะทางสังคมถ้าสมมติอยู่กับสงฆ์อย่างเงี้ยอยู่กับพระด้วยกันก็เป็นการเอาฐานะทางสังคมสงฆ์
มี อืม
ด้วยกัน แค่นั้น
อืม อ่าอาจารย์เบียร์มีความเห็นเป็นยังไงคะไม่พูดอะไรเลยเอาอย่างเดียวอยู่ งกัด
เออสงสารอาจารย์ เบียร์แล้วตอนนี้
ก็ยังไม่เห็นส่งมาสักที
อาจารย์เบียร์บอก กูก็รออยู่อาจารย์เบียร์บอกกูรออยู่
เออ ใช่รออยู่ไม่รู้จะให้พูดตอนไหน
อาจารย์อาจารย์พูดก่อนเรื่องเรื่องนี้อาจารย์ยังไม่ได้ตอบคนเดียวอาจารย์พูดเรื่องที่ที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ท่านถามอะเรื่องเนี่ยเรื่องกรณีเนี้ยอาจารย์มองยังไงเรื่องที่ว่ามีมีที่เป็นข่าวกับดังเนี่ยกระแสดังที่ทำร้ายกันเพราะเรื่องของความหึงหวงอะไรเนี่ย
คือ เราก็เคยเรียนจบที่นั่นมาเนาะจริงๆแล้วไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนาะไอ้เรื่องความรุนแรงทางสังคมจริงๆมันมีทุกที่แต่แค่เรื่องเนี้ยมันเป็นข่าว จริงๆมันมีหลายที่หลายทางหลายจุดมันจะเป็นประเด็นสังคมก็ต่อเมื่อมีคนเนี่ยหันเหไปให้ความสนใจแต่ความเป็นจริงมันมีของมันอยู่แล้วเช่นนั้นเองมันเป็นธรรมดาของคนที่มันจะมีสันดานความเลวความชั่วที่มีอยู่แล้วในสังคม ทีนี้ปัญหามันเกิดจากอะไรแต่ละคนก็วิเคราะห์ไปตามเหตุตามปัจจัยซึ่งมันถูกต้องทั้งหมดเลย แต่ปัญหาหลักๆในพื้นฐานคือมันเกิดจากคนเนี่ยไม่มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่มีใครเอาหลักเกณฑ์หลักการหลักคำสอนเนี่ยไปบอกสอนแก่เขา
อืม
ในในอดีตเนี่ยคนเราเนี่ยมันเข้าใกล้วัดวาอารามมันมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพุทธเจ้าเดินตามกันไปพ่อแม่จูงไปเข้าวัดเพราะเมื่อก่อนเรียนหนังสือเรียนในวัด เมื่อก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่พึ่งพาอาศัยวัด
อืม
การพูดจาการคุยอะไรหลวงพ่อหลวงน้าคอยตำหนิติติงคอยตักเตือนพ่อแม่ก็ให้หลวงน้าหลวงลุงเนี่ยคอยตำหนิติเตียนเมื่อก่อนตอนอาจารย์เด็กๆอาจารย์จำได้เลยว่าเด็กเนี่ยอาจารย์ตัวเด็กๆเนี่ยประมาณสักไม่กี่ขวบอะประมาณ สิบขวบได้มั้ง พ่อแม่เนี่ยก็ส่งอาจารย์ไปเรียนนักธรรมแล้วแต่ไม่รู้หรอกว่ามาเรียนยังไงก็ไปนั่งเรียนกับเขา ให้พระสอนไปอยู่คุกคีกับพระอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้พอเวลามันใกล้ปุ๊บเนี่ยความซึมซาบของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันมีมาก พอเวลามันมีมากปุ๊บเนี่ยไอ้ความเสื่อมทรามที่เราจะกล้าลงมือกระทำมันน้อย มันน้อยมากทีนี้ หลักคำสอนหรือคุณธรรมจริยธรรมไม่ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมจริยธรรมในศาสนาใดก็ตามขึ้นชื่อว่าคุณธรรมจริยธรรม พอเวลามันไม่ถูกเข้าไปหาใจคนทีนี้ปัญหามันเกิดสิเขาไม่รู้ว่า โทษต่างๆนานาที่เมื่อเขาทำสิ่งเนี้ยมันทำเกิดจากความคึกคะนองอย่างที่คุณแพรรี่พูดว่าพอเวลาเขาทำแล้วก็รู้สึกว่าเขาเหนือกว่าเขาสามารถควบคุมบังคับบัญชาใครก็ได้เพราะว่าตั้งกลุ่มก้อนขึ้นมาเหมือนคนที่ติดอยู่ในในเรือนจำอย่างเงี้ยเขาก็ต้องตั้งแก๊งตัวเองให้เป็นนายใหญ่เพราะจะได้ไม่มีใครมารังแกเขาได้เขาก็ตั้งพรรคพวกของเขาขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถจัดการกับทุกคนแล้วคนเนี่ยจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเขา ดังนั้นมันก็เลยเกิดกระแสสังคมแบบนี้ขึ้นมาว่าฉันต้องอยู่เหนือทุกคนเพื่อให้ฉันเนี่ยปลอดภัยในการใช้ชีวิตในสังคมแต่ความเป็นจริงพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนกลับกระตรงข้ามเลยว่าพระองค์เนี่ยไม่สอนให้เราเหนือกว่าใคร แต่พระองค์ทรงสอนให้เราเนี่ยเหนือใจตัวเองเหนือต่อกิเลสตัณหาของใจตนนี่คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าดังนั้นทุกวันนี้เราเดินออกนอกลู่นอกทางนอกแนวนอกแถวของการมีคุณธรรมจริยธรรมเราอาศัยการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นตลอดเวลา เพื่อสร้างอำนาจสร้างฐานความเชื่อของตัวเองว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าฉันมีอำนาจในการข่มขี่ข่มเหงใครแบบนี้เนี่ยคนเหล่านั้นจะต้องอยู่ใต้อำนาจจะไม่มีใครรังแกเขาอาจจะเป็นปมปมหนึ่งว่าเขาเคยถูกรังแกมาตลอดชีวิตเขาก็เลยพยายามที่จะสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นฐานอำนาจในการให้คนอื่นเนี่ยไม่รังแกเขา แต่เขาลืมลืมไปว่าอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดเนี่ยถูกต้องเป๊ะเลยว่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากสถาบันครอบครัว
อืม
คืออาจารย์เนี่ยพูดเสมอว่าบางทีเรามีลูกเนี่ยมันเกิดจากความไม่พร้อม ไม่พร้อมในอะไรไม่พร้อมในคุณธรรมจริยธรรมในใจของตนเอง คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องรู้จักหลักเกณฑ์หลักการในการสอนลูกคำถามคือตัวเองมีความรู้เพียงพอในคุณธรรมจริยธรรมในการจะเลี้ยงดูคนคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วเราต้องรับผิดชอบเขาในทุกๆเรื่องหรือเปล่า
อืม
คำถามคือเรามีความรู้แบบนั้นไหมคนเป็นพ่อเป็นแม่คนคือด่านแรกของการสอนลูกให้ดีหรือเลวมันอยู่ที่พ่อแม่โดยตรงเลยไม่ได้อยู่ที่ใครสถาบันที่สองคือโรงเรียนนั่นคือสถาบันต่อมาที่ต้องขัดเกลาแต่ในปัจจุบัน พ่อแม่ขวนขวายจากการหาเงินเพราะคิดว่าเงินสามารถตอบสนองต่อทุกอย่างได้แต่ลืมไปว่าเงินมาสอนคุณธรรมจริยธรรมลูกไม่ได้แน่นอนทำให้ชีวิตมีความสุข แต่มันจะมีความสุขไปได้ตลอดรอดฝั่งได้ไงในเมื่อเขาขาดคุณธรรมจริยธรรมสุดท้ายก็จะเป็นปัญหาย้อนกลับมาหาตัวแม่เองเพราะมัวแต่ขวนขวายหาเงินแต่ไม่ขวนขวายในการหาคุณธรรมจริยธรรมใส่ใจตัวเองแล้วนำไปบอกสอนต่อลูกของตนเอง แล้วสถาบันที่สองคือสถาบันการศึกษาก็ไม่ขวนขวายในการที่จะสอนคุณธรรมจริยธรรมต่อลูกศิษย์ของตนเพราะมัวไปขวนขวายต่อหลักวิชาการว่าฉันต้องทำ
อืม
portfolio ของตัวเองอย่างนี้ต้องทำเพื่อเล่นผลงานเอาขั้นเอาตอนของตัวเองอย่างนี้ขวนขวายแต่การอยากได้อยากมีอยากเป็นในชื่อเสียงเยินทอเยินเยินยอมันต่างกับการครูบาอาจารย์สมัยก่อนที่มีความตั้งใจในการสอนลูกศิษย์ด้วยความเต็มใจด้วยความจริงใจอยากให้ลูกศิษย์ตัวเองดี พ่ออาจารย์เนี่ยโดดเรียนทั้งอาจารย์
อืม
ทั้งพ่ออาจารย์เนี่ยมาเล่าให้อาจารย์ฟังตรงกันเป๊ะ ครูในโรงเรียนเนี่ยวิ่งขับจ้างตุ๊กตุ๊กเนี่ย วิ่งตามพ่ออาจารย์พ่ออาจารย์ขับตุ๊กตุ๊กคันหน้าอาจารย์ขับตุ๊กตุ๊กคันหลังตามไล่ตามลูกศิษย์ตัวเองจิกกระบาลกลับโรงเรียนได้เอาดูแล้วกัน
เออ
มันมีความทุ่มเทขนาดนั้นในการลากลูกศิษย์ของตัวเองห้ามลูกศิษย์จากบาปจากความบาปความชั่วทั้งปวงแต่ปัจจุบันมันเป็นแบบนั้นไหมใครจะเป็นยังไงปล่อยไปปล่อยไปแล้วเลยเมื่อก่อนเนี่ยใครโดดโรงเรียนครูเนี่ยตามยันบ้านนะมาตามจิกกบาลยันบ้านเลยต้องกลับไปเรียนนะมันอะไรยังไงตามไปตียันบ้านตีต่อหน้าพ่อแม่ด้วยซ้ำแต่ทุกวันนี้ไม่มีแบบนั้นแล้วครูไม่สามารถทำอะไรได้ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากกฎระเบียบในยุคปัจจุบันว่าอะไร
เออ
ว่าอาจจะเกิดจากการที่ว่าไปตีเด็กพ่อแม่ร้องเรียนไปตีเด็กพ่อแม่ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูครูก็ไม่กล้าและกลัวไปหมดเพราะว่ากฎระเบียบในการตีมันออกมา มันก็เลยเกิดปัญหาในปัจจุบันครูที่นี้ก็ขวนขวายน้อยไม่คิดสอนแต่หลักวิชาการอย่างเดียวแต่ไม่สอนคุณธรรมจริยธรรมแล้วสอนแต่เฉพาะวิชาการของตัวเองเพื่อให้นักเรียนสอบวัดเกรดใครสามารถทำให้ลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยมีเกรดเฉลี่ยดีมากเท่าไหร่ ตัวเองจะมีผลงานดีเด่นมากเท่านั้นก็เลยหลงลืมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเพราะมัวแต่ไปหลงต่อลาภยศชื่อเสียงเงินทองที่ตัวเองขวนขวายอยากจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตมันเสียทั้งสองสถาบันไปแล้ว ดังนั้นสถาบันที่สำคัญในการสอนคุณธรรมจริยธรรมมันคือสถาบันครอบครัวและสถาบัน
อืม
อืม
ของการศึกษา แต่สถาบันที่คุมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมคือสถาบันของศาสนา
อืม
ที่สำนักพุทธก็ตามพวกเราทุกคนที่เป็น อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่ควรขวนขวายต่อการช่วยกันบอกสอนธรรมะเนี่ย พ่อแม่เป็นพุทธบริษัทสี่ไหมล่ะ ครูอาจารย์เป็นพุทธบริษัทสี่ไหมล่ะต่างคนต่างทุกคนเป็นพุทธบริษัทสี่พวกเราทุกคนห้าคนนี้ก็เป็นพุทธบริษัทสี่ อย่างเราเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้กับคนเนี่ยมีโอกาสกระตุ้นสังคมกระตุกสังคมเพื่อกลับมาเริ่มต้นในการขวนขวายพ่อแม่ควรแล้วหรือยังที่จะเริ่มต้นหันมากลับมาศึกษาหลักธรรมคำสอนพระเจ้าจะได้นำหลักธรรมเนี่ยไปสอนลูกได้ ควรแล้วหรือยังที่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่สอนไปตามตำรับตำราแต่ควรเริ่มต้นเอาหลักคำสอนมาปฏิบัติใช้ในชีวิตของตนเองจะได้เป็นสักขีพยานแก่ลูกศิษย์จะได้ไปสอนลูกศิษย์ได้ว่าการเดินตามหลักคำสอนพระเจ้าเนี่ยมันสามารถจะทำให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในการใช้ชีวิตแล้วมีความสุขยังไงโดยไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อใคร แต่ปัจจุบันครูเนี่ยสอนไปตามตำรับตำราเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสอบผ่านไปวันหนึ่งคืนหนึ่งแต่ไม่ได้เริ่มต้นในการสอนให้นักเรียนเนี่ยครูเอาง่ายๆยังไม่เข้าใจในหลักคำสอนพระเจ้าได้ซ้ำว่าต้องนำไปปฏิบัติยังไงแต่ก็สอนไปตามตำรับตำราสุดท้ายมันก็ย่อมไม่เกิดประโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วที่อาจารย์ฝากคือกระตุ้นสังคมกระตุกสังคมให้กลับมารับผิดชอบแต่การรับผิดชอบที่ดีที่สุดพระพุทธเจ้าสอนให้กลับมารับผิดชอบตัวเองก่อนพ่อแม่กลับมารับผิดชอบในฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่ว่าตัวเองมีหน้าที่ในการสอนสอนลูกมีหน้าที่ในการห้ามลูกตัวเองทำบาปห้ามเสียจากบาปดังนั้นหน้าที่ตัวเองของความเป็นพ่อเป็นแม่สอนลูกแล้วหรือยังหน้าที่ของความเป็นลูกหน้าที่คืออะไรทำตามคำสอนของพ่อแม่ไม่มีบิดผิวต่อการทำตามคำสอนหน้าที่ของครูบาอาจารย์สอนศัพท์วิทยาการต่างๆนานาด้วยคุณธรรมจริยธรรมจนสิ้นความรู้ของตนสอนแล้วหรือยังจะสิ้นความรู้ไม่ใช่กักไว้เก็บไว้เอาไว้สอนในระดับต่อไปเอาไว้สอนห้องต่อไปเดี๋ยวไม่มีอะไรสอนเด็กไม่ฟัง หน้าที่ของลูกศิษย์ตั้งใจในการลุกรับกราบไหว้ต่ออาจารย์เดินไปรับเดินไปต้อนรับแล้วตั้งใจในการฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์นั้นเพื่อนำมาปฏิบัติตามทำหน้าที่ของตัวเองกันแล้วหรือยังแล้วพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรากลับมาทำหน้าที่ของตนเองแล้วนำคุณธรรมจริยธรรมน้อมเข้ามาหาตัวเองแล้วเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองดีแล้วสังคมมันจะเปลี่ยน ไม่ต้องไปเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนตัวเองเริ่มต้นจากเปลี่ยนที่เราพอเวลาเราเปลี่ยนที่เราปุ๊บคนหลายๆคนก็จะร่วมมือร่วมใจกันในการเปลี่ยนแต่ละคนแต่ละคนตัวเองแค่เปลี่ยนเองห้าห้าคนเราเนี่ย หรือคนในกลุ่มตอนนี้คนดูหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยถ้าเราทุกคนเปลี่ยนแปลงตัวเองเราทุกคนจะไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับใครได้เลยถ้ากลุ่มที่เขาสาดน้ำร้อนในหม้อเนี่ยให้กับเด็กเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนตัวเองได้ในห้าคนนั้นเขาจะไม่เบียดเบียนเดือดร้อนกับอีกคนมากมายที่มีคนมาร้องเรียนเขามากมายมาแจ้งความดำเนินคดีเขาว่าเขาเคยโดนลงโทษลงทัณฑ์แบบนี้มาจากคนคนนี้จากการทำร้ายจากคนคนนี้ถ้ากลุ่มนี้เปลี่ยนเขาจะไม่เบียดเบียนเดือดร้อนอีกคนอีกมากมายสังคมที่จะโดนเขาทำร้ายก็จะหายไป เหลือแต่สังคมที่อยู่กันได้ด้วยดีอย่างสมัครสมานสามัคคีโดยธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้จะดีมากนั้นเนี่ยอย่างกลุ่มเราห้าคนอย่างเงี้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนดังของสังคมถ้าเป็นไปได้เนี่ยช่วยกันกระตุกกระตุ้นต่อให้ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์พวกเราทุกคนมีช่องทางโซเชียลของตัวเองช่วยกันในการกระตุกกระตุ้นอย่าเอา มาโพสต์แขวนกันเอาข่าวมาพูดเล่ากันแล้วก็ไปนั่งด่ามึงมันชั่วมึงมันเลวไม่มีประโยชน์ต่อสังคมมึงมันชั่วสุดๆเลยพ่อแม่ไม่สั่งสอน ด่าไปแล้วมันได้อะไรสอนสร้างเหตุสร้างปัจจัยกระตุ้นตักเตือนสังคมว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันน่าอันตรายยังไงแล้วช่วยกันแสดงความเห็นทางออกที่ถูกต้องในวิธีทางแก้อันนี้จะดีกว่าช่วยกันกระตุกแบบเนี้ยสังคมจะดีขึ้นเยอะเลย
สา
สาธ
ธุ
<laughs>
เห็นด้วยเลยค่ะ
เนี่ยเดียนดีใจค่ะเดียนไม่อยาก
<laughs> เอ็มวี พี
คือคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดอย่างนี้นะ น้องเขาว่าต่อให้เขาเป็นผู้กระทำผิดเขาก็เป็นเยาวชน